สวัสดีนะคะเด็กๆ ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สี่แล้วนะคะ สำหรับวิชาสังคมศึกษานะคะ ในวันนี้ในวิชาสังคมศึกษาเรื่องที่นักเรียนจะมาเรียนในวันนี้ก็คือ เรื่องสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ เมื่อพูดถึงสินค้าและบริการคุณครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะนึกถึงสินค้าและบริการหลายๆอย่างออกแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปรู้จักความหมายของสินค้าและบริการกันก่อนเลยค่ะ สินค้าและบริการคือสิ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้นั่นเองนะคะ ซึ่งสินค้าก็คือสิ่งที่นักเรียนสามารถจับต้องได้ สามารถนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกันได้ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์เรานั่นเองค่ะ อย่างเช่น เสื้อผ้า รถ อาหาร บ้าน และของเล่นที่นักเรียนชอบซื้อนั่นเองค่ะ ต่อมาคือบริการ บริการคือสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้ แต่เป็นกระบวนการหรือกิจกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ อย่างเช่น การดูแลคนไข้ของพยาบาล การขับรถพาผู้โดยสารไปส่งยังสถานที่ต่างๆของคนขับแท็กซี่ การตัดผมของช่างตัดผม และการสอนหนังสือของคุณครูนั่นเองค่ะ และเมื่อพูดถึงสินค้าและบริการ คำว่าสินค้า สินค้าถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสินค้าฟุ่มเฟือยและสินค้าจำเป็นนั่นเองค่ะ อันดับแรกเราไปรู้จักกับสินค้าจำเป็นกันก่อนเลยนะคะ สินค้าจำเป็นก็คือสินค้าที่มนุษย์เป็นสิ่งที่มนุษย์นะคะ มีความต้องการและมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เรานั่นเองนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยปัจจัยสี่นะคะ ซึ่งได้แก่อาหาร เพราะอาหารเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงดำรงชีวิตของมนุษย์เรานะคะ เพราะว่าอาหารเป็นสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ต่อมาคือที่อยู่อาศัย เพราะที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่ที่ทำให้เราทำกิจกรรมต่างๆได้ เช่น เป็นที่รับประทานอาหารสำหรับคนในครอบครัว เป็นที่นอนหลับพักผ่อนสำหรับบุคคลในครอบครัว และเป็นที่หลบฝนหลบภัยต่างๆให้กับเรานั่นเองค่ะ ต่อมา คือเครื่องนุ่งห่มนะคะ ซึ่งได้แก่เสื้อผ้า ที่เราสวมใส่อยู่ เพราะว่าเสื้อผ้านี้นะคะ จะช่วยปกปิดร่างกายและทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนั่นเองค่ะ และสุดท้ายคือยารักษาโรค ยารักษาโรคเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาอาการเจ็บป่วย หรือโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ ซึ่งถ้าเราไม่มียารักษาโรคและเกิดอาการเจ็บป่วยและได้รับการรักษาไม่ทันท่วงทีเราอาจจะเสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ และต่อมาคือสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ คุณครูยกตัวอย่างคร่าวๆมาให้นักเรียนได้เห็นนะคะ ก็ได้แก่เครื่องประดับต่างๆ ที่มันไม่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา แต่ตกแต่งเพื่อความสวยงาม ประดับไปเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ ต่อมาเครื่องสำอางต่างๆ ซึ่งสำหรับบางคนมองว่าจำเป็นสำหรับบางคนมองว่าไม่จำเป็นนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหอมนะคะ และสุดท้ายก็คือเครื่องเสียงหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่ไม่ได้มีความจำเป็นแต่การดำรงชีวิตแต่เราต้องการเพื่อตอบสนองความต้องการของเราเองนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างสินค้าและบริการนะคะ ที่เพื่อนๆของนักเรียนได้ช่วยกันยกตัวอย่างกับคุณครูเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ อย่างเช่นสินค้านะคะ เพื่อนๆช่วยกันยกตัวอย่างมาก็ได้แก่ดินสอยางลบสีไม้บรรทัดกระเป๋าเป้เป็นต้นนะคะ ส่วนด้านบริการก็เช่น การไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหาร การไปดูภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ การไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ การเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสัตว์ หรือถ้าใครต้องการสัตว์เลี้ยง ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านขายสัตว์นั่นเองค่ะ และนี่คือเนื้อหาในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เด็กๆ เด็กๆไม่ต้องซีเรียสในการที่เข้าเรียนไม่ทันในชั่วโมงนะคะ เราสามารถมาเรียนย้อนหลังได้ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ